ครับวันนี้ผมจะพามาดูในส่วนของแมลงศัตรูพืชมะม่วงนะครับ ก็คือจะมาบอกว่าชัวร์ก่อนแชร์นะครับ เพราะว่าผมไปดูมีบางเพจนะครับเขาลงบอกว่ามะม่วงเป็นตุ่มแบบนี้นะครับ เกิดจากเพลี้ยหอยต้องบอกว่าผมเคยลงความรู้ไปแล้วนะครับ ที่เห็นเป็นตุ่มๆใบแบบนี้นะครับ บนใบมะม่วงก็คือ เกิดจากแมลงบัวนะครับ มันมาไข่ไว้ และตอนนี้คือมันฟักตัวไปแล้วนะครับ ตามที่ทุกท่านเห็นเป็นรูๆที่อยู่บนไอ้ตุ่มสีดำๆเนี่ยคือมันฟักตัวไปแล้ว ซึ่งแมลงบัวเนี่ยจะตัวคล้ายๆยุงนะครับ ตัวนี้เคยให้ความรู้ไปแล้ว แล้วก็ในเรื่องของการกำจัดนะครับ จะเด็ดไปเผาไฟก็ได้นะครับ หรือจะใช้เป็น พวกสารมาฉีดพ่นป้องกันไว้ไม่ให้แมลงบัวเนี่ยมันมาเจาะแบบนี้นะครับ เพราะว่าต้องบอกว่ามันมาสร้างความน่าเกลียดไว้บนต้นมะม่วงของเราก็คือบนใบมะม่วงแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้กัดเข้าทำลายหรืออย่างไรนะครับ พอมันฟักตัวเสร็จแล้วเนี่ยมันก็บินออกไปสู่ธรรมชาตินะครับ แต่มันจะเป็นทิ้งตุ่มดำๆแบบนี้ไว้บนใบมะม่วงนะครับ